ต้นนั้นต้นนี้ นี่ต้นประดู่นะนี่ต้นชาตินะ นี่ต้นพยุงนะ นั่นต้นนั้นต้นนี้ก็ว่ากันไปนะแต่ความจริงแล้วเขาก็เป็นของเขาอยู่งั้นนะ มนุษย์เรานี่มันชอบแจ้งเนี่ย พอไปยึดก็ไปถือก็ไปตั้งชื่อที่อลังการงานสร้าง เนี่ย ต้น อะไรที่ทำที่บอกว่า มันทำให้ทำบ้านแล้วมันดีต้นพยุง นั่นเอาแล้ว ต้นพยุงนี้ถ้าใครได้ไปสร้างบ้าน ก็จะทำให้ชุ่มเย็น พยุงไว้ไม่ตกไปในที่ต่ำนี่คนเราก็ไปงั้นแหละเดี๋ยวก็ต้นอะไรบ้างก็ไปแล้วหาตั้งชื่อต้นนั้นต้นนี้ <laughs> เรียกว่าห้ามเอาต้นบก ภาคอีสาน ต้นบกต้นตะแบก ไปทำบ้าน หลวงปู่ไม่ยอมไหมต้น ต้นพวกนี้มันตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดนั่นนะ มันจะโค่นล้มลงแล้วเนี่ย พอมันตายแล้วมันเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็เอาเลยว่างั้นน่ะ เราไปสร้างบ้าน ก็ไม่เห็นว่าเราตกทุกข์ได้ยากทุรกรรมลำบาก เราหรอกว่า ต้นเต็มนะว่า <laughs> เขาว่าต้นกระบอกเราว่าต้นเต็มเอาต้นอะไรมาสร้างบ้านเอาต้นเต็มเห็นไหมล่ะ หลวงปู่ไม่ได้ติดสมมุตินะ นี่ก็มาเราขึ้นอยู่เป็นภาคภาคเหนือนี่นะ ไม่ได้กินนะไอ้ลูกมังคุดนี่นะ ปีนั้นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเราจำพรรษาอยู่ที่ทำงานแม่เสลียง คนกรุงเทพไปที่ไปกับหลวงพันท่านพระอาจารย์จรัญที่สืบหลวงปู่สิมพุทธาจารุเราก็อยู่นั่นพอดี อืมโยม พอไปแล้วมีเจ้าหนึ่งไปพูดอย่างนี้เขาก็เลยจะขน ไอ้มังคุดกลับ ห้ามเอามังคุดถวายพระ ถ้าใครเอาถวายพระแล้ว มันจะกุดมันจะด้วน <laughs> ผิวก็ไม่งามว่าอย่างนี้นะ เออ เราก็นั่งอยู่นั่นพอดีแล้วเขาเรียกว่าลูกอะไรล่ะว่าลูกมังคุดเจ้าข้าท่านพระอาจารย์ว่ามันจากกรุงเทพ ทางด้านนี้เขาถือว่าทางเหนือนี่ก็ห้ามเอามังคุดมาถวายครูบาอาจารย์มันจะกุดมันจะด้วน <laughs> เออเอานี่เอามาถวายพระรูปนี้นะเออพระรูปนี้จะตั้งชื่อให้มันใหม่ว่าไอ้มันชื่อไอ้มันไม่ชื่อมังคุดละมันชื่อไอ้มั่งไอ้มี <laughs> เขาว่าพาอยู่ด้วยกันปีนั้นเท่าไหร่ยี่สิบสามสิบรูปหัวเราะแอ๊กแอ๊กแอ๊กเข้าไปแล้วก็อีสานเราก็เลยได้ฉันมังคุด โอ้ยจนสองสลอมสี่สลอมใหญ่ๆลูกลองคิดดูดิ ตั้งใจซื้อมาเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเห็นไหมเราติดสมมติไหม นี่แหละสมมตินี้ทำให้มนุษย์ทั้งหลายหลง นั่นน่ะ เราไม่พิจารณาไตร่ตรองก็ตั้งแต่เราเป็นฆราวาสนั่นแหละ นี่เราสมมุตินั้นสมมุตินี้ ทำไมเราจึงต้องหลงสมมุติพ่อสมมุติแม่ สมมุติลูกสมมุติเงินทอง นี่แหละที่ก่อนที่เราจะออกบรรพชา เมื่อกี้เรารวมใหญ่เป็นอย่างนั้น ก็เป็นสิ่งสมมุตินะ ก็มันเป็นเด็กนี่เล่าใบไม้เล่นกันก็เป็นสมมุติ เอาใบไม้หรือว่าเอาพวกกระดาษเล่นเป็นเงินเป็นทองกันไปซื้อของเล่นเป็นขายของกันเป็นเด็ก ก็เป็นสมมุติอย่างนั้น อันนี้เป็นสิ่งสมมุติ แต่ก็ต้องใช้นั่นเรื่องของเรื่องมัน ถ้าใครออกจากสมมุติไม่ได้ มันก็ทุกข์ทรมาน อยากได้นี้ไม่พอก็อยากได้นั่น ได้นี่ต่อไปต่อไปยุ่งเหยิงวุ่นวายเลยนะ อ่านี่ก็สมมุติอันนี้เนี่ยเราจึงตัดสินปัญหาของเรา ตัดสินปัญหาออกบรรพชาเรื่องนี้เนี่ยเราจะใช้สมมุตินี้ไปไหน กันนักกันหนาเราว่าเพราะสมมุตินี้ทำให้เราตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก ตอนแรกก็ ถ้าจะพูดถึงว่าเราก็มาคนเดียว ไม่รู้จากพ่อจากแม่นะ นี่เวลาภาวนาไปภาวนาไปหลวงปู่นี้มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มี จิตที่ไม่เหมือนหมู่นะ ถ้าจะว่าปัญญาอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญามันจะอยู่ร่วมกัน ไม่ได้หมายว่าทำจิตภาวนาแล้วกำหนดลมหายใจเข้าออกหรือพุทโธพุทโธพุทโธไม่นะลูกนะ เนี่ย มันจะเหมือนกับความคิด รอบไปหมดในจักรวาลแล้วจะไม่หยุด ถ้าพูดถึงอุปมาไมยก็เหมือนเราเดินเหนื่อยแล้วก็นั่งพักไงมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ หลวงปู่จะไม่เหมือนหมูนะ อืมแต่ไงครูบาอาจารย์จะบอกว่ากำหนดลมหายใจเข้าออกว่าพุทโธพุทโธสำหรับหลวงปู่มันไม่ลงง่ายๆมันต้องพิจารณานั่นพิจารณานี่ค่อยๆเข้าไปหมดจนมันเบื่อหน่ายจริงๆในจุดนั้นมันก็ค่อยรวมลงมารวมลงมา เราเป็นอย่างนั้น แล้วก็เหมือนกับว่าปัญญาอบรมสมาธิ แต่ก็ไม่เชิงนะ เพราะมีสติตั้งมั่นอยู่มันก็เหมือนสมาธิอบรมปัญญา มันจะอยู่ของมันเป็นปกติปกติของมันอยู่อย่างนั้น เนี่ย พอมันพิจารณาไต่ตองรอบครอบไปหมดปั๊บ และจิตมันก็นิ่ง แต่อยู่ไม่นานนะนี่ไม่ใหม่นะ อยู่สักสามสิบนาทีถอนแล้ว พอถอนออกมาปั๊บ พิจารณาแล้ว พิจารณานั่นพิจารณานี่ คลอไปหมด พอครอบไปหมดก็ลงปั๊บ มันก็ไม่นานนะ คือพิจารณานั้นมันก็ไม่นานนะ พิจารณา สมมติว่ามันรวมไปสามสิบนาที มันก็ถอนออกมาพอถอนมาแล้วก็พิจารณาอีกก็ประมาณ สิบห้าหรือยี่สิบนาทีมันก็ลงไปอีกมันก็อยู่นั่นแหละ ถ้ามันมีพลังปัญญามากในวันนั้นนั้น จิตมันก็จะรวมทั้งคืน นี่เป็นฆราวาส ไม่เหมือนหมูนะ หมูจะนั่งเหมือนหัวต่อนั่งนิ่งเงียบอยู่อย่างนั้น หลวงพ่อว่าเป็นในช่วง จิตมันรวมใหญ่ อยู่ที่ต้นว่าต้นนั้นนั่นแหละ เมื่อจิตมันรวมใหญ่แล้วตอนนี้เออนาน บางทีนั่ง หายเงียบตั้งแต่ช่วงเย็น จนถึงเช้า ตัวตรงแน่วเหมือนกับเส้นเอ็น มันเป็นอัตโนมัติของมัน มือบางทีนั่งเล่นอยู่นี่มือประสานตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ นี่คือความมหัศจรรย์ไง ตัวนี่ตรงแน่ว เลย ไม่ได้นั่งมุกงักมุกงักนะ อันถ้านั่งอย่างนี้โยกซ้ายโยกขวานี่ มันมัน มันจิตเราไม่ลงนะคือจิตเราเราแค่อุปจาระ นี่พูดให้ฟังนะแต่คนอื่นเป็นไงเราก็ไม่ทราบนะ นี่เพราะเราได้ติดสมมุติ ยึดมั่นถือมั่นในสมมุตินี่มาก ไม่เหมือนครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์ท่านจะไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในสมมุติเท่าไหร่นะ ท่านจะเป็นจิตสบาย เขาท่านสร้างบารมีมามากนี่ ใช่ไหมล่ะไอ้ของเรานี่โอ้สร้างบารมีมานิดเดียว มันก็ต้องควบคุมกันอย่างสาหัสกัน ถ้าบอกว่าเข้าเข้าสู่สนามรบนี่ต้องเอาชีวิตแลกเลยสละเป็นสละตายสละเป็นสละตายนั่น เขาจะบอกว่าง่ายๆกำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วจิตก็รวมนี่โอ้ยเราไม่เคยเป็น มันไม่มีงั้น มีแต่อันนี้อันนั่นอันนั่นหมุนกันมารวมกันมาด้วยสติกำลังปัญญา เมื่อสติกำลังปัญญามันเพียงพอของมันปั๊บนั่นเลยมันจึงรวม ขอลงเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เหมือนครูบาอาจารย์ไม่เหมือนหมู่มันคณะเลย ขนาดที่ อยู่ในถ้ำที่ว่าดึงอย่างนี้นะ ขนาดหน้าสิ่วหน้าขวาน มันก็ต้องต้องหมุนครอบจากโลกครอบจักรวาลซะก่อนมันจึงลงของมัน ขนาดเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างนี่ เหมือนกับไอ้ไอ้เขาเรียกว่าถ้ำนั้นจะระเบิด เหมือนกับแสง อะไรที่บอกว่าสายฟ้าแลบออกมาทุกทิศทุกทางทะลุกายนี่ มันก็ยังไม่อยู่กับที่ของมันนะจิตก็ยังวนรอบซะก่อนด้วยความมหัศจรรย์ก่อนที่มันจะดับเพิ่มลง ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเช้าอ้าวก็อยู่อย่างนั้น กลางวันก็ปกตินะ กลางวันก็ลงมาเดินจงกรมข้างล่าง เดินจงกรมข้างล่างแล้วก็ขึ้นไป นั่งภาวนา พักจิตช่วงเที่ยงแล้วก็ลงมาอยู่งั้นนะ นี่สมัยก่อน ไม่ได้มายุ่งกับทางโลกเหมือนปัจจุบัน งานการเดียวเท่านั้นคืองานทำจิตภาวนา นั่นแหละอานิสงส์จึงเพิ่มพูนพอกพูนจนประมาณไม่ได้ ทุกวันนี้เอาแล้วเริ่มแล้วเนี่ย เดี๋ยวคนคนนั้นนี่มาอ้าวคนนี้มามากราบมาไหว้เมื่อกี้ก็มาจากสารคาม ห้วยเม็ก เป็นคนสารคาม อืมอืมแล้วก็มาสอนเป็นครูสอนอยู่ที่ห้วยเม็กทั้งผัวทั้งเมีย มารับลูก อ่ามารับลูกชายอยู่ที่ศรีกนวล พอวันนี้ก็เลยว่าธรรมกาหลายครั้งแต่ไม่มีเวลากว่าที่จะเลิกเรียนก็ มาไม่ทันก็ต้องมารับลูกรับอะไรอันนี้ก็มาเป็นศิษย์หลวงพ่อมานมานพ พุทธครุโต วัดตาดเข่ง ฟังหลวงพ่อมานพมาตลอดตลอดทีนี้ไม่เห็นเรานะ <laughs> มาเห็นนั่นแหละ เห็นวันที่เราไปนั่นแหละ <laughs> โยมพูดให้ฟังเคยเห็นวันนั้นแหละไม่เห็นไม่เคยเห็นว่างั้นนะพอเห็นวันนั้นก็ กันไหนกันไหนของหลวงพ่อมานพ พุทธครุโตก็เอานั่นไปกราบหลวงพ่อน้อยเด้อ ทางโน้นไม่ต้องมาไปโน่นไปโน่น ทีนี้ไม่มีอะไรหรอกโน่นไปหาหลวงพ่อน้อยโน่น <laughs> โอ้โห ท่านที่เอาจริงเอาจากจริงหลวงพ่อมานพนี่นะ เออเอาจิตท่านมากนี่นะ ใช่ไหมล่ะก็ท่านสร้างบารมีมามากก็ดูพระที่ ดูญาติดูโยมที่บาสุริกาที่ ดูเอาเลยนั่นน่ะนั่นแหละ ของเรานี่ไม่ได้แหละ ถ้ามากหน่อยโอ้ไม่ใช่อุปนิสัย เลือเลือเตอเต็มอยู่นี่นะ แต่คนนั้นพูดกันแล้วคนนี้ก็พูดกันตั้งใจภาวนาไม่ได้นั่นเรื่องของเรื่องมัน ไม่รู้ว่าคนนั้นจะสับสนเรื่องอะไรคนนี้บ้างคนนั้นบ้างนะ ยิ่งมากยิ่งเลอะเลอะเทอะเทอะ เราก็เลยไม่อยากจะยุ่งนะ วันนี้ใจเรานี่เป็นอุปนิสัยที่สร้างมาอย่างนี้ไง ถ้าอยู่รูปเดียวแล้วเรามีความสุขของเรา ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปรับรู้เรื่องภายนอก แต่ผลสุดท้ายก็อย่างที่เห็น เนี่ย นี่ก็เรื่องนั้นแล้วแล้วก็เรื่องนี้แล้ว เรื่องดีบ้างเรื่องชั่วบ้างเออก็เป็นธรรมดาในโลกธรรมแปดเราก็ไม่ว่าแต่เราไม่ได้คือเราไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟัง เราเป็นอย่างนั้น นิสัยเราไม่เหมือนหมู่ไง ถ้าเป็นปกติของเราแล้วโอ้ย เงียบตามตามป่าตามเขารูปเดียวรูปเดียว เพราะมันไม่มีอะไรนี่ พอเราเข้าใจไหม แล้วจะมีอะไรล่ะ เพราะเกิดมาก็ไม่มีอะไรนะอยู่ก็ไม่มีอะไรตายไปแล้วก็มีไม่มีอะไร ทุกข์เพราะอะไรนี่ทุกข์เพราะขันธ์ห้า ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนเราเข้าอยู่นี่แหละ ทำยังไงจึงจะถอนอุปทานตัวยึดมั่นถือมั่นได้ แต่ละวี่แต่ละวันมันก็ต้องกินต้องขี้ต้องเยี่ยวทุกข์นี่นะเดี๋ยวก็ไปไข้เดี๋ยวก็ นอนไม่หลับเดี๋ยวก็ นอนเหมือนกับนอนไม่อิ่ม สารพัดที่มันจะเป็นบางทีนอนไม่หลับบางทีมันนอนไม่อิ่ม ทั้งที่นอนอยู่ นี่คือเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ให้รู้ตามความจริงของมัน อยู่กับมันไป แต่พูดถึงว่าความทุกข์ไง มันก็มีแค่นี้ผลสุดท้ายมันก็แตกสลาย มันไม่มีอะไรที่บอกว่ายั่งยืนไม่ใช่ของจีรังยั่งยืนใดๆนี่แหละพระพุทธเจ้าจึงตัดสินพระทัยออก บรรพชาอุปสมบททรงผนวด เพื่อตามหาโมกขธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้าคืออะไรเราจะถามกัน ถ้าบอกพูดถึงธรรมะจริงๆนั้น ความเบื่อหน่ายตัวนั้นเป็นธรรมะ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณแล้วพระองค์เบื่อหน่ายนี่ ใช่ไหมล่ะนิพพิทาความเบื่อหน่ายเกิด เพราะรู้ว่ามันเป็นอนัตตาไม่ใช่เรา พระองค์รู้ว่าไม่ใช่เรา สักจริงสักอย่าง พระองค์ก็เลยท้อพระทัยนะไม่คิดที่จะสอนใครเลย จึงตัดสินพระทัยว่าจะไม่สอนใครแล้ว จะอยู่อย่างนี้ เพราะธรรมะที่เรารู้แจ้งแทงตลอดเนี่ย มันเป็นธรรมะที่รู้ยากเห็นยาก มันไม่สามารถที่จะสอนใครได้ง่ายๆเราต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วนนะ แล้วจะเอาธรรมะที่เลือดที่ประเสริฐมาสอนคนนั้นคนนี้ไม่สอนดีกว่า เพราะธรรมะนั้น มันที่สุดก็คือเป็นอนัตตาไม่ใช่เรา ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราลอกลูกนั่นถ้าจะพูดถึงนั่น ใช่ไหมล่ะในสมัยปัจจุบันนี่นะถ้ายังไม่ถึงจุดนั้น เราก็ไม่เข้าใจธรรมะ พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวก เสมอกันโดยธรรมด้วยจิตลักษณ์นั้น คือครั้งแรกนี่พระองค์จะไม่สอน พอสอนแล้วก็ดูที่ สอนแทบล้มแทบตาย มีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้บรรลุมรรคขั้นต้นโสดาบัน ได้แค่นั้น แต่เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลที่ พร้อมพร้อมหมดเลย ลูกลองพิจารณาดูที่ หมื่นโลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลนี่พวกเทวดาบรรลุโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ เสียงกระหึ่มกระทืนเลื่อนลั่นทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก โอ้นะ นี่เรานี่มันสร้างบารมีมาน้อยนิดนี่ นี่แหละเวลาเราอยู่ป่าอยู่เขานี่โอ้มันทำอะไรกัน ด่าตัวเอง มันทำอะไรตั้งแต่สมัยพุทธกาลมึงจึงเกิดไม่ทัน ทำไมมาเกิดในยุคมิคสัญญีนี่ ในกุลียุคนี่ มีแต่คนชั่วเต็มโลกเต็มสงสาร ตัวเองก็ไม่มีฤทธิ์มีไม่มีเดชไม่มีอานุภาพที่จะล่องหนหายตัวแสดงฤทธิ์ สยบพวกนิรถีนอกรีดนอกรอยได้ ไม่เหมือนในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงฤทธิ์ฤทธิ์ยมกปาฏิหาริย์และคณะสงฆ์ทั้งหลาย เห็นไหมล่ะ ด่าตัวเองเรานี่นะ ช่วงที่เราเป็นฆราวาสนู่นเนี่ยเราด่า นั่นนะจึงตัดสินใจออกบรรพชา คิดที่จะไปกราบพระพุทธเจ้าคณะสงฆ์อยู่มหาปรินิพพานไปแสดงอาบัติที่นั่น โอ้จิตใจเรามันฮึกเหิมจริงนะ ไปถึงครูบาอาจารย์ก็บอกว่าต้องได้รูปฌานสี่อรูปฌานสี่นิโรธสมาบัติจึงจะสามารถ ทรงมรรคทรงผลได้ อยากจำใหญ่ที่ นั่นน่ะยืนเดินนั่งไม่นอนยืนเดินนั่งไม่นอน อืม เอาไปมาก็ไม่ไหวที่ เพราะร่างกายนี่มันทนไม่ไหว นั่นมันก็นอนที่ตอนนี้นั่น แต่นอนอย่างมีสติ นอนตะแคงขวาไม่ยอมหงายไม่ยอมพลิกซ้าย ปวดมากก็ลุกหลับไม่หลับก็ตาม ตั้งจัดไปเลยนี่ในสมัยก่อน นี่เขาเอาผืนเอาแผ่นไม้กระดานเล็กๆมาหน้าเป็ด นี่แหละมานอน เอาผ้าพับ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 เพื่อกั้นเวสนาสักนิดหนึ่ง เพราะว่าตรงศอกตรงอันนี้มันจะถูกกันนั่น ก็ค่อย ขึ้นเป็นนอนตะแคงตั้งสติไว้ ปานนั้นนะฝึกตัวเองนะ วันแรกตกวันสองตกวันสามกำลังจะขยับจะตกไม่ตก จากนั้นก็นอนปกติ มันไม่มีสติรอบขอบชิด เราฝึกของเรานะ การฝึกสตินี่มีสมัยหลวงปู่มั่นปุริตโตนี่ พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านจะฝึกจริงจังจริงๆนะ หน้าผาที่ชันนี่เนี่ย โดยหลวงปู่ศรีมหาวีโรที่ บุกลาเขมประตูที่ แต่ละรูปแต่ละรูปที่สลัดตายสลัดตายนี่ก้อนหินเล็กๆนั่งอยู่หน้าผาเนี่ย ถ้ามึงไม่มีสติมึงตกไปเลยตายไปเลย ไม่ใช่ธรรมดานะ เพื่อยังสติฝึกสติอย่างเดียวนั่นเอง จนจิตรวมนั่น พอถอนขึ้นมาก็ยังนั่งตัวตรงแน่วอยู่ที่หน้าผา ระดับไหนล่ะ เก่งไหมล่ะ ของหลวงปู่วัน อุตตโม หลวงปู่จวนกุลเชษฐูหรือไง กับหลวงปู่วันนี่ท่านจะนั่งปิ๊บ เอาไม้ มาลองเพื่อ ให้มันไอ้นั่นหน่อยไม่ไม่ให้มันตรงที่คมของปิ๊บนั้นถูก ในกระดานเหมาะลองแล้วก็ผ้าปูนั่งไปนั่งตรงนั้น ตั้งตัวตรงแนว ถ้ากระดิกปี๊บมันจะดัง ดูที่ท่านฝึกสติ อาจารย์เรานี่โอ้เข้มข้นนะ ท่านนั่งขัดเพชร ตรงไหนที่บอกว่า ไอ้มันมันใกล้ไอ้อันนั้นที่สุด คือใกล้ที่ว่า ตรงชานอย่างนี้มันใกล้ที่ว่าตกง่ายริมริมนิดนึง ท่านนั่งตรงนั้นใกล้ๆ ที่นั่งเขาสูงนะ อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์ทำดูที่ ขอหลวงปู่สว่างโอภาโสนี่ ท่านใช้ตะปูตอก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 ไอ้ฉันใช้เหล็ก ตอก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 แล้วก็ตัดเหล็ก เอาผ้านี่สีนี่บางๆนี่ปูแล้วก็นั่ง แต่ละรูปแต่ละรูปนี่โอ้ยเอาจริงเอาจังนะ เราศึกษาเนี่ยโอ้ยเอาเข้มข้นให้เรามันก็เอาอย่างนั้นนะ อืมก็ตามท่าขังของใจของมันนี่พอเวลาที่ จิตหลวงปู่ได้เป็นสมาธิหรือเป็นสติที่มากนี่ ก็คือนั่งอยู่ที่เชิงตะกอนเชิงตะกอน ที่เชิงตะกอนที่กำลังเผาสดๆร้อนๆนี่แหละ เราใช้อิฐสองก้อน เรียงกันเพราะก้อนเดียวจะนั่งไม่อยู่ สองก้อนขึ้นสูงพอประมาณ แล้วก็เอาอิฐ ตัวนี้พอที่จะขึ้นปีนขึ้นได้สูงขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ปีนขึ้นไปนั่น เอาละว่า จะเอาอย่างนี้แหละ ถ้าขาดสติก็ตกลงไปที่ ไอ้ศพที่กำลังจะเผาอยู่ในกองเพลิงในกองไฟที่กำลังจะเผานี่ พิจารณาดูนะดู ขนาดนั้นเอาจริงเอาจังจริงๆหลวงปู่นี่ ไม่ใช่ว่าเรานี่ เลอะเลอะเทอะเทอะหรือว่ามีแต่ คำพูด มาสอนหมู่สอนคณะโอ้ไม่มี เราระดับนั้น จริงจังที่สุดในภาคปฏิบัติ ตั้งใจเป็นฆราวาสนู่น ไหนพอระยะหลังๆมานี่ก็ ออกจาก จุดจุดนั้นแล้วก็เข้าป่าเลย จุดไหนที่เป็น ช่องแคบๆจุดไหนที่เป็น อะไรล่ะก็ว่าเป็นสถานที่ที่น่าสิ่วน่าขวานก็เหมือนที่ ไอ้ ที่ลูกเห็นนั่นที่โป่งช้าง เห็นไหมล่ะ ระดับไหนที่โป่งช้าง หลวงปู่ต้องตกตรงหน้าผาตรงนั้น ก็จึงเรียกเหตุนี้แหละ สติถึงจะมีสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ว่าเรื่อง ของระบบ ธาตุขันธ์ร่างกายนี่ถ้ามันไม่สามารถเป็นปกติได้มันก็จะดังที่เห็น ดูเข้าใจไหม มันไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นั้นเวลานี้มันไม่ได้เผลอนะ เวลาตกที่จากหน้าผาหลวงปู่ก็ไม่ได้เผลอนะ แต่มันลื่น ไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองได้ก็เลยปล่อยเลย วางภาระ เหมือนกับความรู้สึกว่าไม่รับรู้ไม่ยึดมั่นถือมั่น วางเป็นปกติ จนร่างลอย ลงมาสู่พื้น ก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันรุนแรงนะ มันก็มันเบาๆนี่แหละ แต่ว่าไปฉายทาน ไอ้ที่เป็นปีเนียมนั้นแบนแต่เต๋ไปฉายก็แบน แต่ว่าร่างกายนี้จะถลอกเล็กน้อยแค่นั้นเอง เวลามันลงมานี่มันลงมานี่จิตมันรวมเลยนะลิ้วเงียบเลย ของเราเป็นอย่างนั้น แต่เวลาจะหลับเป็นจะหลับตายแล้วมันจะเหมือนกับสติ จิตสมาธิเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย เหมือนกับไม่มีอะไรที่จะบอกว่าเข้าไปก้าวไก่ในขณะนั้น จิตเราไม่เป็นอย่างนั้นนะ จะไม่เหมือนหมู่ นั่นแหละการทำจิตภาวนานี่ ถ้าขาดสติก็คือจมกับจม ไม่มีคำว่างอกงามงอกเงย ต่อไปได้อีก ถ้าเราไม่หวังสิ่งใดๆนี่ที่จะบอกว่าการภาวนาหวังโน่นหวังนี่ ภาวนาแล้วอยากจะมีลาภสักการะสร้างวัดวาอารามสร้างโบสถ์สร้างวิหารเออสร้างจูดุมเจดีย์สร้าง ถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาแล้วก็สร้างสิ่งของไว้ในประเทศชาติบ้านเมืองมีโรงเรียนโรงพยาบาลเป็นต้นไม่เคยคิด ที่เราพูดสมัยปัจจุบันนี่ พอเราไปเห็น เห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยนอนอยู่ในโรงพยาบาล เกลื่อนกลทางเดินเท้านี่ เพราะว่า ข้างในเต็ม เราก็เพียงแต่คิดว่าเออถ้าเรามีบารมีนะ เราจะไม่สร้างสิ่งที่เป็นถาวรวัตถุอยู่ในวัดวาราม ถ้าเรามีบารมีนี่โรงเรียนโรงพยาบาล สิ่งที่เป็นของทางโลก เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเราจะสร้างจุดนั้น เราก็เพียงคิดอย่างนั้นเอง เพราะเราไม่สามารถเข้าป่าเหมือนตั้งแต่เดิมได้นี่ ก็ดังที่ลูกเห็นนี่ เราก็เพียงคิดแค่นั้น เราก็เลยพูดวันนั้นน่ะที่ลูกเห็นนั่นแหละ พูดในไลฟ์สดนี่จนเกิดเรื่องเกิดราวนั่นแหละ ว่า หลวงพ่อน้อยทะเยอทะยานอยาก ทราบไหมว่าหลวงปู่พูดเพื่ออะไร หลวงปู่เป็นสัจจบารมี หลวงปู่ต้องการให้คำพูดของหลวงปู่เป็นจริงตามนั้น ก็แค่นั้นเอง จิตปัจจัยส่วนนั้นถ้ามันมีน่าจะเป็นประโยชน์แก่โลกแก่สงสาร ก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มายุ่งเหยิงวุ่นวายว่าจะเอาไปเปย์ผู้สาวนี่ เอาไปให้คนนั้นคนนี้ เปย์สาวนั่นสาวนี่ก็ดังที่ลูกเห็นนั่น กี่ร้อยล้านล่ะ กฐินผ้าป่า นี่เหรอ คือสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐในพระพุทธศาสนา ก็เราไปไหนไม่ได้เนี่ย ถ้าเราไปได้นี่โหไม่มีใครเห็นเราหรอก ป่าเขาลำนาวปลายนู่นเป็นที่ ฝังร่างของเรา ร่างกายนี้ยังมีประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เขายังจะได้อิ่มหนำสำราญดีกว่าไปเผาทิ้ง ไปฝังทิ้ง พอฝังก็ยังจะได้เป็นอาหารของพวก สัตว์ที่อยู่ในพื้นดินอยู่ นี่นี่เผาทิ้งเฉยๆมันไม่มีประโยชน์นะเราคิดเรางั้น ร่างกายนี้เป็นฐาน ปรารถนามหาปรินิพพาน นั่นแหละตั้งแต่เริ่มต้น ที่เราออกบรรพชานี่เราจึงไม่ไว้ใจพระ ครูบาอาจารย์ เห็นมาก็อย่างนั้น เราจึงตัดสินใจเราว่าเราจะไปแสดงอาบัติกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่มหาปรินิพพานมันก็บ้าตามปฏิภาษามันนั่นแหละ เพราะยังไม่แจ้งนี่เพราะยังไม่รู้นี่ ว่ามหาปรินิพพานเป็นแบบไหน มันคงจะคิดว่าพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์นั่ง เรียงรายกันเต็มอยู่ที่มหาปรินิพพาน คิดตามภาษามันนั่นแหละ ถ้านั่งอยู่อย่างนั้นก็ป่านนี้คงมาเขกกบาลพระทั้งหลายที่ทะเลาะเบาะแวงกันแล้ว พอท่านดับแล้วซึ่งวิญญาณ ดับแล้วซึ่งขันธ์ห้า เหลือไว้แต่พระทัยที่บริสุทธิ์หรือพระจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้น ที่พวกเราไม่เข้าใจนี่ใช่ไหมล่ะ นี่นี่แหละเราก็ไม่เข้าใจ เพราะเรายัง ยังไม่ได้แจ้งแจ้งตลอดนี่ เราก็เป็นผู้ที่หนาด้วยกิเลสเปรตผีของเรานี่แหละ แต่มันก็คิดทางดีนะ พระในโลกไม่บริสุทธิ์ ได้อย่างก็เสียอย่าง นี่แหละ และพระที่บริสุทธิ์ผุดผ่องคือใครนี่ พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวกนี้บริสุทธิ์ทั้งภายนอกและภายใน ไม่มีอะไรในสามแดนโลกธาตุเนี่ยที่จะไปเปรียบพระทัยที่บริสุทธิ์ และจิตที่บริสุทธิ์ของคณะสงฆ์สาวก พระทัยที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าได้ พระพุทธเจ้าชนะแล้วถึงกามโลกรูปโลกและอารูปโลก เราก็บ้าตามปฏิภาษาเราแล้วจึงเข้มข้นในภาคปฏิบัตินั่นแหละก็ยังสติให้ดีไปเรื่อยๆดีไปเรื่อยๆจิตมันรวมใหญ่นี่ ที่เป็นฆราวาสนั่นนะ มันก็มาส่งผลจิตดับทั้งโลกนี่ นั่นเวลาที่มันจะเป็นสมาธิของมันนี่ ตัวของหลวงปู่จะแข็งทื่อมันก็ท่อนไม้ท่อนฟืนนะ นี่มันมหัศจรรย์ตรงนั้น ตัวเก่ง มือปัดสารช่วงไหนก็ไม่รู้เลยนะ ก็รู้แต่ตอนนั้นจิตมันริ้ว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 แต่ไม่ได้สนใจกับธาตุขันธ์นะ นั่นพอมันถอน ออกมาปั๊บช่วงเป็นประขาวตัวตรงแน่วตัวเก่งเตไม่ได้เจ็บปวดนะ หลังนี่ไปตรงแน่วมือประสานแน่วเลย ขาดสมาธิตัวตรงแน่วเลย มันเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะตรงนั้นมันไม่สนใจนี่สนใจแต่จิตที่มันกำลังซัดกันนี่ พอกว่าเราที่มันจะลงตัวได้ลงเอยกันได้นี่ มันไม่ใช่ว่าง่ายๆสำหรับหลวงปู่นี่ แต่พวกลูกพวกหลานเนี่ยว่าง่ายที่ ใช่ไหมล่ะเพราะบารมีสร้างมามากนี่ แต่ของเรานี่มันยุ่งยาก ต้องพิจารณานั่นพิจารณานี่หมุนครอบโลกครอบจักรวาลกว่าที่จิตมันจะลงดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงเป็นสมาธิ ท่านที่เป็นฆราวาสนั่น เห็นครูบาอาจารย์เล่นเล่นหัวหัวเล่นบ้งฟืนบ้องไฟเที่ยวเตะเฮงหันโอ้ยรับไม่ได้ บวชมาทำไม บวชมาเพื่อทำลายศาสนา บวชมาแล้วไปจมในนรกโน่น แล้วบวชมาทำไม เขาก็ไม่รู้นี่ แต่เวลาขึ้นเทศนี้เรื่องบุญเรื่องบาปถ้าใครทานมากก็จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากก็ตัวเองรู้ไหมล่ะ ไม่รู้ เพราะบุญบาปอยู่ในตำราโน่น บุญบาปมันไม่ได้อยู่ที่ใจตรงนั้น ถ้าบุญบาปมันเข้าที่ใจแล้วปั๊บ เฮ้ย ไม่ต้องไปพูดถึงนะ พอได้ยินว่าบาปปั๊บกระเทือนใจปั๊บ มันคือมันถึงใจปั๊บเลยพอได้ยินคำว่าบุญปั๊บถึงใจปั๊บ นี่เนี่ย นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นดิ บุญนะบาบุญนะเออถ้าใครทำบาปได้ไปตกนรกมันก็เฉยนกแก้วนกขุนทอง นี่หลวงปู่จริงค้านหมู่ค้านคณะค้านคู่ค้านบาปก็เรื่องนี้แหละ ถ้ารู้บุญบาปจริงนรกสวรรค์จริงจริง มรรคผลปริพานจริงๆจ้างก็ไม่ทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ จะต้องตั้งมั่นในคุณพระรัตนตรัยอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นครูเป็นบาให้กับเราลูกศิษย์ลูกหาเต็มเม็ดเต็มหน่วย เป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์